ได้สิทำไมจะไม่ได้ คือเอาจริงๆแล้วอ่ะในโมเมพาเพลินบางทีอาจจะชอบมีบอกเนาะบอกลุคนี้อย่าแต่งไปเดทนะ เดี๋ยวผู้ชายตกใจอย่าโน่นอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งลุคเหล่านั้นก็จะต้องเป็นลุคแรงจริงๆ ถามว่าถ้าอยาก smoky eye ไม่ผิดเลย แต่เคยบอกกันอยู่บ่อยๆว่า smoky eye สามารถทำให้ soft ได้ด้วยการเปลี่ยนสีจากพวกสีดำสีน้ำเงิน สีเข้มๆที่มันเป็นสีแฟชั่นเนี่ยมาใช้สีน้ำตาลที่มันดูละมุนมากยิ่งขึ้น น้ำตาลน้ำตาลอุ่นๆ น้ำตาลทองอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นแค่จากที่คุณถ้าทำได้เราจะแบบมีคลาสสิก smoky eye ที่ใช้แบบดินสอดำเนาะเกลี่ยแล้วก็อาจจะเติมแบบอายแชโดว์สีดำลงไปก็เปลี่ยนมาเป็นสีน้ำตาลเข้มดิมันก็จะดูละมุนขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เลือกจับคู่กับสีปากที่มันไม่ฉูดฉาดจนเกินไปเพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ได้ชอบผู้หญิงที่แต่งหน้ามากทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาไม่รู้หรอกว่าอะไรคือแต่งหน้ามากอะไรคือแต่งหน้าน้อยเขาไม่มีความรู้หรอกถ้าเขามีความรู้มากบอกแล้วเนาะว่าเขาเป็นเพื่อนสาวไม่ใช่ผู้